สบายดีสบายดีเด้อลูกหลานมาทุกผู้ทุกคน สบายดีปีใหม่กินข้าวน้ำแม่หมอนเด้อทอดเนื้อหมูสามชั้น อันนี้ก็ต้มน้ำสดสุกข้าวเปียกนั่นแหละ สดกินข้าวเจ้าเหมือนเดิมมาแซ่บๆมากันเด้อ มากินข้าวน้ำกันเด้อ ลูกหลานหมดทุกคน <laughs> อ่ะสบายดีเมื่อทุกผู้ทุกคนเด้อสบายดีปีใหม่โชคลาภ ตื่นเช้ามากก็หันหักแต่ข้าวดีๆโชคลาภเขาเพื่อนเขาซ่านเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่าง มากินข้าวน้ำกัน รดน้ำรดใน สงพระสงเจ้า สงพระอยู่เฮือนสงพระอยู่วัด <laughs> มา กินง่ายๆ ไม่ยากไม่มอนนะ กินง่ายอยู่ง่าย นุ่งส่งก็เด้อบักหลาเด้อนุ่งส่งก็จะมากินข้าวเด้อลูกเด้อ ไปนุ่งส่งกันผมว่าเอ้ยเอ้ยทาแป้งให้ก็ได้ผู้ อ้าต้องทาแป้งให้ก็ได้ ไปนุ่งส่งกัน ไปไป เอามานุ่งให้น้องไว้เธอส่งนะ
ส่งกันยัง
หาส่งนั่นน่ะเนี่ยกว่าเห็นว่านั่นน่ะมันสินุ่งได้ไดมันก็หลุดออกแล้วนั่นน่ะนะ หาส่งดีๆแน่ นี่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 ส่งตัวนี้นี่นี่ อยู่เตียงนี่อยู่นอกนี่ ลุง หัน หันหันหัน ส่งนุ่งให้น้อง อืมนุ่งตัวนั้นก็นุ่งนุ่งรถ อาบน้ำให้เพิ่น ตื่นมาอาบน้ำ กินเบาเข่าเนี่ยฮะ มากินข้าวใช่ไหม
อยู่ในห้องกัดของประเทศ
กัดเอื่อยบ่
กัดแขนเนี่ยเลย
กัดแขนเอื่อย
ตีปาก
กัดแขนเอื่อยอืม เอาลูกอ่ะ
บอกกินฉัน
ไม่อยากข้าวบ่ หืม มาเลยแม่จะมากินบ่ กินข้าวเจ้ากินกินข้าวเหนียวกินข้าวเจ้าในหม้อ
โอ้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  อืม โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้
เวลาบ่อยากเข่าบ่หืม บ่กินบ่เข่านะ กระดูกข้าง
กินกับหยัง
ทอดหมู
หยังนั่น
ต้มน้ำซุป
อืม
ต้มน้ำซุปข้าวเปียก ไม่ใช่นี่ มันใส่กรอก เพียง ยางมาเบิ่งกล้องให้แม่หน่อยเป็นได้ได แซ่บ เขาบอกกินบ่
บ่ได้
บ่ลาเอากินบ่ หืม ลาบ่อยากบ่ ลาบ่อยากข้าวบ่ หืม บ่ลูก
ใช่จริง
บีใส่กรอกให้น้องด้วย
อืม อืมชู ไป กินกับข้าวมั้ง
กินอยากกินใส่กรอกลาบมันก็ อืม
อืม อืม
กินใส่กรอกลาบ ไม่อยากข้าว
อืม
ถ้าไม่อยากกินหน้าไม่อยากเข้าเลย หืม กินข้าวแล้วอ่ะ
นั่งนั่งให้โต๊ะนะเนาะ
นั่งตังมาเอาตังมาคิง ตังมาให้น้องนางข้างมึงนะ นั่งโต๊ะเฮ็ดเจ้าพญาแท้ นั่งสูงกว่าหมู่แท้ หืม เจ้าพญาบ่ อืมนั่งใกล้เอื้อยอ่ะ
นั่งลงนั่งลง บ่ยืนบ่ยืน
อืม
บ่ยืนอยู่บนหัว
เออ นั่งเออบักลานั่งนั่นอืม
นี่
ดีให้แบบนี้ ไปสินั่งสูงกว่าผู้ใหญ่ นั่งตั้งเหรอวะลูก เอาใส่ เฮ้ยช่างเด้ เออ มากินข้าวนี่ ทาแป้งกับประตูละหน้าเต็มเน้นนะคะ
มันไปซื้อเลย
เออจ้า
กินไปกินมา
อืม
กินบ่
นี่อากาศเย็นๆ
อากาศดี
อากาศเย็นอากาศ หนาวเนี่ย
ยืดอีกละ
โอ้ยมีใครทำไหนกัน ยืด
บ่ใช่ข่าวบ่แม่อยากข่าวบ่
บ่กินข้าว
ไม่ใช่บ่หมักกินข้าว กาแฟอันนี้ไปหือ มันจะอยู่ซับไหม
เอาไปใส่ห้องคนในพื้นหนึ่งผา ไปจีนน่ะ
อืมยัง
จะกินใส่โกลาล่า มา
มันจะกรอบมันหวานละ
อืม
ใช่จะเอาออก พอแล้ว
โอ้ โอ้
ประกอบกันเลย้
โอ
อ่าคลิปนี้กับแม่หมอนลาเด้อพี่น้องเด้อตื่นมากับพาหลานกินข้าวกินน้ำ <laughs> โอเคบาย